ด้วย สวัสดีครับ ชาว ThaiCSS ผู้รักสนุกทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมพรอันทะกับ Spy Spy Style Selectors นะครับตอนที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Simple Selector กันต่อนะครับ ในหมวดหมู่ของ Attribute Selectors นะครับ คือการสั่งงานไปยัง Attribute ของ HTML โดยตรงนะครับ เช่นนะครับยังไงนะครับ สมมุติว่าเรามี CSS ฝั่งนี้แล้วก็ HTML อยู่ฝั่งนี้นะครับ attribute ของ HTML คือ ID หรือ lang นะครับจาก p ตัวนี้นะครับ การเขียน CSS สั่งงานไปยัง attribute ก็คือสั่งงานไปยังตัวนี้นะครับ ตัว attribute ซึ่งตอนนี้นะครับอันแรกเรายังไม่ต้องไปคำนึงถึง value ของมันนะครับว่ามันคืออะไร เราสั่งงานได้ตัวแรกก็คือ เราสามารถเขียน div id แล้วก็ใส่ค่าลงไปตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ให้สั่งงาน div ที่มี attribute id ทุกๆ อันที่อยู่ในหน้า ให้ทำการยังไงเราก็ไปสั่งเอานะครับ อันนี้คือการสั่งงานไปยัง attribute id แล้วก็2นะครับ สั่งงานไปยัง attribute lang นะครับ ก็คือ p lang นะครับ ก็คือหมายถึงว่าสั่งงานไปยัง p ที่มี attribute lang อยู่นั่นเองนะครับ นี่นะครับเครื่องหมายก้ามปูหรือว่า square bracket นะครับ ใช้เข้ามาครอบแทนสั่งงานไปยัง attribute นะครับ โดยตรง class ก็ถือเป็น attribute หนึ่งของภาษา HTML เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะเขียน div class ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เครื่องแนวมาตรง มันร้อนนะครับไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เช่นนะครับ เอาใหม่ ต่อไปนะครับเป็น attribute selector อันที่2นะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มเน้นหนักสับสนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ด้วยการสั่งไปยังค่านะครับ หรือว่า value ของ attribute นั้นๆ นั่นเองนะครับ โดยใช้เครื่องหมาย นะครับ ตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็ระบุค่าลงไปในนี้นะครับ นั่นหมายความว่ายังไงนะครับ ตัวหนอนนำหน้าแล้วก็เท่ากับ เช่น p class นะครับ ก้ามปูก่อนแล้วก็เขียนคำว่า class แล้วก็ตัวหนอนนะครับ เท่ากับต้นไม้นะครับ มีฟันหนู นะครับต้นไม้แล้วก็ปิดนะครับ สั่งค่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับ เราเขียน p class ปลาวรรคต้นไม้วรรคใบหญ้านะครับ ตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนตัวนี้หมายถึงว่าให้สั่งการ Attribute ที่ มีคำว่านี้อยู่โดย แบ่งกับคำอื่นโดยใช้เครื่องหมายช่องว่างนะครับช่องว่างเท่านั้นนะครับเช่นอย่างที่เห็นนี้คือปลาวรรคต้นไม้วรรคใบหญ้านะครับก็หมายถึงว่าให้สั่งงาน p ที่มีคลาสว่าต้นไม้ซึ่งคลาสว่าต้นไม้เนี่ยถูกแบ่ง ด้วยช่องว่างกับคลาสอื่นๆนะครับ นั่นแหละครับอันนี้คือการสั่งงานไปที่ p นะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม คลาสเนี่ยมันมี dot ใช้สั่งงานแทนก็ได้อยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือ attribute selectors นะครับ class เนี่ยผมยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเป็นหนึ่งใน attribute ของ HTML โอเค 3 2 ลำดับถัดมานะครับก็คือการสั่งงาน attribute selector ด้วยเครื่องหมาย นี่นะครับ ไปหรือตัวขั้นคือการเขียนขีดขั้นยาวๆลงมาโดยการเขียนอย่างนี้นะครับ attribute by เท่ากับแล้วก็ใส่ค่าลงไปนะครับหมายความว่ายังไงเหรอครับเรามาดูกันครับการเขียนแบบนี้ นะครับ ถ้าเราเขียน HTML p lang เท่ากับ en ขีดนะครับเครื่องหมาย dash หรือว่าเครื่องหมายขีด GB นั่นก็คือภาษาอังกฤษแบบ Great Britain นะครับหรือภาษาอังกฤษแบบอังกฤษนั่นเองหรือว่า p lang เท่ากับ en ขีด US นะครับหรือว่าภาษาอังกฤษแบบ United States นะครับทีนี้ CSS เราก็จะมาเขียนแบบนี้นะครับถ้าเราจะสั่งงานแบบภาษาอังกฤษ2แบบหรือว่าอย่างอื่นๆนะครับอันนี้คือสั่งนำหน้านะครับเครื่องหมาย by นะครับ p lang by เท่ากับ en นั่นหมายถึงว่าให้ทำการใดๆนะครับกับ p ที่มี attribute lang นะครับขึ้นต้นด้านซ้ายนะครับด้วยคำว่า en นะครับนี่นะครับ by en แล้วตามด้วยเครื่องหมายขีด ทันทีนะครับที่ผ่านมาคือช่องว่างนะครับก่อนหน้านี้คือช่องว่างตอนนี้คือเป็นขีดนะครับขีดแล้วก็อะไรค่อยว่ากันไปนะครับอย่าลืมนะครับด้านซ้ายมือนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรก็ตามเครื่องหมายขีดนะครับเราสามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้กับ attribute อื่นๆได้นะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับว่า en ขึ้นต้นด้วย en แล้วก็ขีดนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็คงพูดกันสั้นๆพอหอมปากหอมคอกันไปก่อนนะครับสำหรับ attribute selectors นะครับซึ่งมีด้วยกัน3ตัวนะครับ ทบทวนนะครับที่พูดมา 3 ตัวนะครับ attribute selector ตัวที่ 1 ก็คือการสั่งงานนะครับไปยัง HTML ที่มี attribute นั้นๆ โดยตรงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับค่าของ attribute นั้นนะครับ ตัวที่2นะครับคือการเขียน CSS นะครับ attribute selector สั่งงานไปยัง attribute ของ HTML นะครับที่มีหลาย ๆ ค่านะครับ โดยแต่ละค่านะครับใช้เครื่องหมายช่องว่างในการแบ่งข้อมูลนะครับ คือการใช้ตัวหนอนการเขียนด้วยตัวหนอนนั่นเองนะครับ ใช้ ช่องว่างในการแบ่งข้อมูลนะครับสำหรับตัวที่ 3 นะครับ คือการเขียน CSS selector แบบ attribute selector โดยใช้เครื่องหมาย pipe นะครับ เครื่องหมาย pipe นะครับ คือการสั่งงานไปยัง attribute ของ HTML ที่เริ่มต้นทางฝั่งซ้ายด้วยคำอะไรก็ตาม เริ่มจากซ้ายแล้วคั่นด้วยเครื่องหมาย hyphen นะครับ นี่คือ 3 แบบของ attribute selector สำหรับตอนหน้านะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ attribute selector กันอีกรอบ แต่ว่าเป็นหัวข้อย่อยลงไปอีก ซึ่งนั่นก็คือ substring matching attribute selectors นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราค่อยมาพูดถึงกันต่อในคราวหน้านะครับ กับ ThaiCSS TV กับรายการสบายๆกับ CSS Selectors นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ขอลาไปก่อนแต่ว่าทีมงานของเราวันนี้นะครับหายหัวหมดเลยนะครับ ไอ้อันก็หนีน้ำกลับสกลไอ้แบงก์ก็ไปปั่นจักรยานนะครับว่าให้ไม่ได้เลยต้องไปปั่นนะครับอูดก็ติดงานนะครับ วันนี้ผมได้พี่โต้งนะครับมาช่วยถ่ายภาพแทนนะครับกล้องมี 3 ตัว 3 ตัว 3 ตัว แต่เราทำกัน 2 คนผมนั่งพูดโต้งคุมกล้องทั้งหมด แล้วก็ผมต้องรีบวิ่งออกไปปิดนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่โต้งขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ ThaiCSS TV รายการทีวี ฮีฮ่า กับ3 2ลืม3 2สบายสไตล์ยำยำยำจุ๊บจุ๊บ เฮียเฮ้ย3 2